คุณรัชชาติบอกว่า ละชาตินะละชาติบอกว่า ตอนนี้ผมโดนบังคับคดีแพ่งหนี้บัตร มีหมายมาบอกว่าจะต้องติดคุก ถ้าไม่มีเงินไปชำระ แล้วผมก็ไม่มีหลักทรัพย์ให้ยึดด้วยทำไงดีครับ อ่า อ่า อันนั้นเป็นคำ เขาเรียกว่าเป็นหมายบังคับเหรอฮะ ไม่น่าจะใช่มั้ง น่าจะเป็นคำฟ้องนะ เป็นคำฟ้องฮะ เป็น จริงๆแล้วมันเป็น format อยู่แล้วนะฮะ มันเป็น format มันเป็นแบบฟอร์มอะ <laughs> ผมเอาแค่ว่าเป็นแบบฟอร์มแล้วกันในการในคำฟ้องอะฮะ ที่เจ้าหนี้จะฟ้องเราอะ มันเป็นคำฟ้อง มันเป็นแบบฟอร์มครับ ไม่ต้องยืนยันตรงนี้นะครับ ยืนยันการันตีเลยครับว่าคดีบัตรเครดิตนะฮะ เป็นคดีแพ่งนะครับ ไม่มีการติดคุก ไม่มีการดำเนินคดีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อ่า ถ้าคุณรชาติไม่มีกำลังความสามารถในการชำระหนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวครับ ก็คือจบนะ ก็คือถ้าเกิดเขาฟ้องคุณนะครับ แล้วก็คุณจะไปศาลหรือไม่ไปศาลก็ตามนะ คุณจะไปศาลแล้วเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ อย่าเรียกว่าปรับโครงสร้างหนี้ เรียกว่าทำสัญญายอมกับเขา สุดท้ายจ่ายไม่ได้ตามทำสัญญายอม ก็ถือว่าผิดนัดนะฮะ เขาก็บังคับคดีได้นะครับ บังคับคดีหยุดตรงนี้ก่อนแล้วกันว่าบังคับคดีได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณรชาติไม่ไปนะครับ ศาลท่านก็พิพากษาตามคำฟ้องนะ สรุปก็คือพูดง่ายคือถ้าเราไปศาลแล้วเราไปทำยอม แล้วเราแล้วเราทำได้ตามยอมก็คือจบหนี้ อันนี้เป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเราไปทำยอมที่ศาลแล้วเราชำระตามยอมไม่ได้นะครับ มันก็คล้ายๆกับที่คุณไม่ได้ไปศาลนั่นแหละ มันก็เขาก็พิพากษาตามตามตามฟ้องนะ ถ้าคุณชำระไม่ได้ก็คือโดนดำเนินเขาเรียกว่าโดนบังคับคดีเหมือนกันนะ แต่หลังจากนั้นน่ะหลังจากที่พิพากษานะครับ เรียบร้อยไปแล้วเนี่ยเขาก็ตามสืบทรัพย์คุณสิบปีนะครับ ถ้าเขาไม่เจอทรัพย์สินอะไรคุณก็จบนะครับ ก็จบ แต่ถ้าเขาเจอทรัพย์สินเงินสด เงินสดนี่คงไม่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 สามารถเอาไปทำอะไรได้นะ คงเงินสดคงไม่ไปยุ่งอะนะ เงินฝาก เงินเดือน อสังหาริมทรัพย์ อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ เขาเจอเขาก็ยึดนะ แต่ถ้าไม่เจอยึดไม่ได้ก็คือจบนะ ไม่ติด ไม่มีการติดคุก ติดคุก ติดตารางอะไรกันนะฮะ เป็นคดีแพ่งนะครับ อ่า ต้องบอกก่อน เป็นคดีแพ่ง